สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ฝนตกรินปรอยๆ ผมจะพามาอัปเดตผักสลัดเหลืองออสเตรเลีย แปลงนี้ แปลงนี้ก็สิ ปีนี้บุ๋มเอามาปลูกในแปลงกระบะสีขาวนี่ค่ะ ยกขอบเป็นกระบะ อ่า อ่า อิหยังนี่ เป็นสังกะสีบ่ หรือจั่งใด หลังจากที่บุ๋มไปเฮ็ดคลิปเก็บผักไอ้กาดมีบูนามาเนาะค่ะ บุ๋มก็สิพาย่างเข้ามาเลาะเบิ่งอันนี้ อันนี้บุ๋มต้นนี้ แปลงนี้บุ๋มสิเอาไว้ถ้าเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้กลับบ้านมันสิทันบ่ แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่บุ๋มเก็บของปีกายนั้น เก็บไว้หลายอยู่ค่ะ พอบุ๋มไปเบิ่งอยู่ในร้านแล้วมันบ่มีน่ะค่ะ มันบ่มีเลยผักกาดชนิดนี้ โชคดีแน่ที่บุ๋มซื้อมาตั้งแต่สองปีที่แล้วเนาะ สองปีที่แล้วบุ๋มก็ได้เก็บเมล็ดพันธุ์มาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ผักกาดออสเตรเลีย เขาเอิ้นว่า ออส Australia lettuce เนาะค่ะ Lettuce Yellow Leaf ก็คือแปลของเราเป็นมาผักกาดใบเหลืองออสเตรเลียนี่ล่ะ นี่ ปลูกไว้เขาจะมักอากาศเย็น แล้วก็มักแสง มักแสง แต่ก็บ่อากาศเย็นนะ อุณหภูมิอยู่ประมาณสิบห้าสิบหกนะ ถ้าสูงสุดก็สิบห้าสิบหกเขาก็พอทนได้ แล้วก็รวมอากาศเย็นเนาะ อากาศแดดเนี่ย แดดกันอยู่ในช่วงแดดหน้าหนาว ถ้าแดดหน้าร้อนเนี่ยคือสิปลูกบ่ได้ค่ะ ปลูกบ่ได้ เพราะว่าแดดหน้าร้อนกับแดดหน้าหนาวมันก็ต่างกันเนาะค่ะเนาะ นี่ปลูกไว้เนี่ยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง แปลงนี้ก็เป็นดินเก่าคือกันค่ะ ดินเก่าที่พักไว้ ผมก็พรวนดินกลับ กลับหน้าดินค่ะ เอาดินด้านล่างขึ้นมาแล้วก็เอาต้นกล้ามาปลูก เนี่ยต้นกล้าผักสลัด ผักสลัดมันก็ปลูกง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าจะดูแลให้มันงามแบบ เนี่ยถ้าปลูกห่างๆมันจะก่อใหญ่อยู่เด้ค่ะเบิ่ง เดี๋ยวผมก็สิใช้วิธีเด็ดใบล่างเนี่ยไปกิน แต่ส่วนมากลูกๆเขาบ่ค่อยมัก เพราะว่ามันใบมันจะเป็นแบบผักกาดห่อจั่งซี้นะคะนี่เห็นบ่ ผักกาดห่อลูกบุ๋มบ่มักกินก็สิมีแต่บุ๋มตั่ว ก็สิเดี๋ยวเพื่อนๆมาเขาก็จะพามาพากันมาเก็บกิน แต่ว่าบุ๋มก็สิใช้อ่าวิธีเก็บใบขอบ ขอบขอบใบนี่กิน แต่ว่าก็สิให้ต้นเขาใหญ่ขึ้น เราจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะ นี่อันนี้พอกินแล้วเด้นี่ เราจะบ่ได้ใช้วิธีตัดเนาะ ใช้วิธีเก็บ กับเป็ดแหน่ก็มาแหบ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 กิน ผักสลัดเหลืองออสเตรเลียนี่ เป็นผักกาดห่อใบมันสิเป็นชูๆขึ้นแบบนี้ เป็นตากินเนาะ เอาไปห่อเมี่ยงเนาะ หมู หมูย่าง หมูสามชั้นไปจั่งซี้นะคะ ห่อเมี่ยงกินกับยำ ถือว่างามอยู่เด้เนาะ ถ่ายรูปก่อน ใบเขา ถือว่างามอยู่ เขามักแดดทางนี้เนาะ แดดหน้าหนาว เดี๋ยวปีหน้าสิปลูกเบิดทั้งแปลงเลย แล้วสิปลูกขายเบิ่งมันเป็นผักอินทรีย์เนาะค่ะ ผักอินทรีย์กลางแจ้ง ก็โชคดีแน่ที่มันบ่มีหนอน บ่มีหนอน บ่มีตั๊กแตนเลย แล้วก็บ่มีเพลี้ยมา มากินเนาะ นี่ บ่มีหนอนเลย คนก็บ่ได้อยู่ดูแลเด้ คนเฮ็ดแต่งาน ก็ปลูกปลูกไว้ เขามักแดด แดดหน้าหนาวเด้อ บ่แม่นแดดหน้าร้อน มักแสงจั่งซี้นะคะ แสงแดดก็ให้เฮ็ดให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดี ปลูกในร่มมันก็สิเป็นยืดยืดบ่แข็งแรง ใบก็สิบ่งาม ใบก็สิจ่อยจ่อยลีบๆ ก็สิคือคนนี่ล่ะเนาะ ถ้าโดนแดดมันก็สิแก่แข็งแรง คันอยู่ในร่มหลายมันก็สิเป็นขาวขาวอ่อนอ่อนแอแอจั่งซี้ คลิปนี้เด้อ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งผักอัน อันนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง เนี่ย บักแรดิชบุ๋มบ่แม่นจะลงหัวแล้วบ่ ทางนี้คือสิเป็นงามๆแท้ ใบคืองามแท้ ใบเขาก็กินได้เด้อค่ะ ใบอ่อนๆนี่กินได้อยู่ แต่ว่าคันใบแก่หลายมันก็สิเป็นหนามๆมันทิ่มปาก บางคนก็บ่มักก็เอาไปคั้นส้มก็ได้ อืม บุ๋มลองกินใบเขาเบิ่งแล้วก็แซ่บอยู่ค่ะ ก็คือผักกาดทั่วไปนั่นล่ะ แต่เขาสิกินยากแหน่จักหน่อยก็คือมันใบมันจะมีหนามๆ หนามๆขนๆนะคะ บ่ค่อยมัก แต่กินตอนอ่อนๆมันก็ได้อยู่ เนี่ยเริ่มสิลงหัวก็ตั้งต้นงามก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะ ใช้วิธีแบบโรยเมล็ด อ่า เฮ็ดน้ำให้ดินให้ชุ่มๆ บุ๋มก็บ่ได้ปลูกให้เบิ่งเนาะตอนนั้น ก็ซื้อเมล็ดมันมา บุ๋มบ่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์เองเนี่ย บักแรดิชนี่ บุ๋มซื้อเมล็ดมันมาค่ะ เมล็ดมันน่ะถุง ถุงละบาท สองเหรียญ ถุงละสองเหรียญ สองเหรียญก็ตกอยู่ประมาณ เอ่อ ประมาณห้า สี่สิบกว่าบาทเนาะ สองเหรียญนี่ ถุงหนึ่งก็สี่สิบกว่าบาท บ้านเรา ก็ปลูกไปพอได้กินนั่นล่ะค่ะ บักแรดิช มันก็ปลูกง่ายพร้อม ปลูกถิ่มไว้ ปุ๋ยเปยเราก็บ่ได้ใส่ ก็เอาผักอันนี้มาปลูกแซมกัน มันเหลือ ต้นกล้ามันเหลือ ก็เลยเอามาปลูกแซมพอไว้ได้เก็บกิน ปลูกผักดีก็ปล่อยแปลงว่างเนาะ ส่วนผักชีลาวบุ๋มปีนี้ บุ๋มว่าบุ๋มลงเมล็ดเร็วเกินไปเนาะค่ะ ช่วงที่ winter หรือว่าหน้าหนาว ช่วงน้ำแข็งมันลง น้ำแข็งลง หมอกลง ฝนตกหนักจั่งซี้นะคะ ฝนบ่ทิ้งช่วง พอเราปลูกเมล็ดลงไป ผมแยก ผมใช้วิธีการแยกต้นกล้าคือการดำ ดำเอา คือเอาแปลงหนึ่งที่เราไปหว่านเมล็ดแล้วเราก็แยกต้นกล้าลงมาปลูก ปีกายนี่ผมเฮ็ด เฮ็ดวิธีแยกต้นกล้า เดี๋ยวผมจะหว่านต้น ผมจะหว่านเมล็ดลงแล้วผมก็สิไปปลูกในช่วงเดือนสิงหากันยาพู้นล่ะ มันจั่งสิ อ่า ค่อยค่อยฝนสิค่อยค่อยซาออกแหน่เนาะค่ะ ช่วงนี้ฝนตก มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นกล้าที่เราแยกลงไปแล้วนี่ มันก็แยกตอนที่เขาเริ่มแตกใบจริงขึ้นมา ใบสองใบเนาะ นี่ นี่ น้ำมันระบายบ่ทัน ฝนตกนำนำมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า ระบบรากของเขาเปื่อยเน่าได้ ดินแฉะเกินไปจั่งซี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวลองใหม่ เราปลูกเร็วเกินไปคือว่านั่นล่ะ ปีกายนั้นบุ๋มปลูกอยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาเนาะ ช่วงสิหมดหน้าฝนจั่งซี้นะคะ ก็พอได้เก็บกินอยู่ได้ใบสองใบ <laughs> เป็นคนมักกินผักชีลาว คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ย่างเลาะสวนมื้อนี้ว่าง ว่างก็ย่างเลาะสวน บางคนมันปวดหลังเนาะ มันสินั่งอยู่มันก็หมอหมอเขาบ่ให้นั่งซี้นะคะ เพราะว่ามันเส้นมันจะยึด ก็ย่างเลาะเลาะไปเลาะมา บ่ได้ยกบ่ได้หยัง ช่วงนี้บ่ได้ยกเลยค่ะ ยกหนักบ่ได้ บ่ได้ยกหนักแล้วก็บ่ได้ยกสิ่งยกของ บ่ได้ลีฟอิหยังที่สิบถึงยี่สิบกิโลขึ้นไป แต่ก่อนนี้บ่ฟัง หมอบอกก็บ่เคยฟัง บัดเจ็บมาสิตายหลายจั่งอันนี้ <laughs> คลิปนี้ผมไปกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ